ติดอีกแล้ว ติดไฟแดง ไฟแดงก็เยอะไปไหน สวัสดีค่ะ วันนี้กินอะไรดีแม่เราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวที่เป็นก๋วยเตี๋ยวไทยนะคะ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเกาหลี ตอนที่เรามาอยู่เกาหลีนานๆเนี่ยเราก็จะคิดถึงบ้านใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้จะพาไปกินที่รสชาติไทย แม้กระทั่งบรรยากาศในร้านก็คือไทยตัวหนังสือทุกอย่างคือไทยหมดเลยนะคะเดี๋ยวลองไปดูกัน ไปชิมกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านนะคะเดี๋ยวเดินอีกนิดนึงเดินใกล้ๆ แล้วบอกอีกที อุ้ยหนาว มือสั่นมาก ตอนนี้อากาศน่าจะติดลบนะคะติดลบสามองศา เสื้อไหมพรมกับ ข้างในแบบนี้เอาไม่อยู่นะคะต้องใส่โค้ทแต่ว่านี่คิดว่าเออเดี๋ยวเดินมาใกล้ๆแล้วก็เข้าไปเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้หนาวอะไรข้างในร้านอ่ะ เออร้านดอกไม้ อืม ไอ้อ้วนเขาหนาวเขาไปก่อน ตอยอนนะ อ่า แล้วเขาก็ให้เรามาเลือก เมนูทุกอย่างที่เราจะกินตรงนี้นะคะว่าเราจะเอาอะไรบ้างเห็นหรือเปล่า นี่
단품
อืมเราก็เลือกว่าเราจะเอาอะไรนะคะ อุลิโมโมกึนก็
세트로 먹을 거야.
อ๋อ เรากินแบบเซตนะ มีก๋วยเตี๋ยวสอง แล้วก็มี
뽀 삐야,
ปอเปี๊ยะหนึ่งแล้วก็มีส้มตำหนึ่งนะคะเซตนี้ราคาสี่หมื่นสองพันวอนค่ะ
썸, 썸 탕. 국 수.
여보 뺑거 하나 찌나 하나 국수
아, 일단 은,
포 장해요
아, 일단 얘기하면 돼.
อ่า ถ้าเราจะห่อก็คือเราก็บอกข้างในเขานะคะว่าเราจะห่อกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้คือ
어.
เฉพาะทานที่นี่นะคะ
얇은 면?
อ๋อ แล้วก็มาเลือกว่าเราจะกินเส้นอะไร แล้วก็ โอเค แล้วก็จ่ายเงินนะคะ โอ้ยมือสั่น หนาว เอาก๊าซเสียบเข้าไป นี่เสร็จแล้ว ก็จะมีบิลออกมาให้แบบนี้นะคะ
저기
ก็เข้าไปดูบรรยากาศข้างในร้านกัน เหมือนของไทยเลย นี่น้ำส้ม น้ำส้มพริก แล้วก็มีพริก พริกป่น แล้วก็มีน้ำตาล น้ำปลา มีกาน้ำด้วยทุกคน
나.
กาน้ำ น้ำเปล่า น่ารักอ่ะ เฮ้ยดูช้อนดิ ช้อนแบบนี้หายากมาก อยู่ในเกาหลีไม่ค่อยมีนะคะ เหมือนบ้านเราเด้เลยอ่ะทุกคน มีลีโอมีอะไรด้วยนะ มาแล้วก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นเซตที่เราสั่งนะคะ จะมีก๋วยเตี๋ยวสอง แล้วก็ปอเปี๊ยะหนึ่ง แล้วก็มีส้มตำตำไทยอีกหนึ่งนะคะ ไม่ต้องปรุงเลยนะคะ รสชาติคือดีมาก ส้มตำเส้นแบบเป็นเส้นสับอร่อยมาก วิดีโอโซเลียนคือเรียวมาแบบเนื้อคือแบบเนื้อแบบชิ้นใหญ่ๆอ่ะ ปอกเปี๊ยะ น้ำจิ้มปอเปี๊ยะคือดีมากทุกคน สามีกินเส้นเล็กแต่ว่าอิงชอบเส้นหมี่ คิดว่าเส้นเล็กที่เนี่ยมันไม่เหมือนของไทย อร่อย
그냥
อืม
포장을 그냥 위에 까면서 하나씩 하나씩 조금 하나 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 해야 돼.
ยกสดแม่งเลย อิ่มแล้วอ่ะ ร้านนี้อร่อยมากอร่อยจริงแนะนำเลยทุกคนเดี๋ยวเอาที่อยู่ไว้ให้แล้วก็มาลองทานกันดูเนาะ ใครคิดถึงบ้านคิดถึงอาหารไทยเนี่ย ที่นี่คือช่วยได้ ช่วยให้หายคิดถึง หมดเกลี้ยง ดูของสามี ข้างหลังเสื้อ เมา